สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอังคารที่ 15 สิงหาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คันที่บอกผู้ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้มีมาฝาก 2 EP นะครับ EP ละ 2 คู่ ต่างอยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกัน และนี่คือ EP 2 2 คู่สตวมกราฟ PSV มักเซกับพานาธิไนกอส ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นที่เกมคู่แรกครับสตวมกราฟกับ PSV ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแข่งขันกันตอน 1:30 PSV บุกมาต่อที่ปอปาบวก10หรือครึ่งลูก มี2ราคาเนี่ยนะ2ราคานี้เลยจริงๆกำกำกึ่งกึ่งบางเจ้าก็ครึ่งลูกบางเจ้าก็ปอปาบวก10 PSV เกมแรกเปิดบ้านถล่มสโตนการ์ดแบบขาดลอย4-1 เพราะนั้นเกมวันนี้ออกมาเยือนไม่มีความจำเป็นจะต้องบุกมาชนะเลย ขอแค่ไม่แพ้หรือแพ้ไม่ขาดก็ผ่านเข้ารอบแล้วสบายๆ สถานการณ์ดีกว่ากันเยอะ ในขณะที่สโตนการ์ดทีมจากออสเตรียวันนี้ต้องพยายาม นะพลิกนรก เอาชนะ PSV ให้ได้แบบขาดลอย ต้องอาศัยเกมในบ้านที่ขึ้นชื่อลือชาของพวกเขากำราบ PSV ให้ได้ ก็ไม่รู้ว่าจะกำราบได้หรือว่าจะโดนซ้ำนะ เพราะจะว่าไปแล้วด้วยเกรดบอลเกรดทีมชั้นทีมชั้นผู้เล่น PSV ดูดีกว่าอยู่แล้ว และคู่นี้เจอกันมา3ครั้งก็เป็น PSV เอาชนะได้หมด จะยังฉายหนังม้วนเดิมอยู่หรือเปล่าหรือวันนี้สโตมการ์ดจะสร้างเซอร์ไพรส์ ก็น่าสนใจครับเพราะว่ามันก็ออกได้ในหลายๆแง่หลายๆมุมนะ แล้วก็ในราคาแต้มต่อของเรานี่ จะว่าไปแล้วทำไม่ได้ตามเงื่อนไขก็ ผลเสมอหรือว่าผลสโตมการ์ด พลิกชนะสัก 1-0 นี่ท่านต่อก็ร้องไห้เหมือนกันนะ หรือท่านลอง ก็อาจจะเจ็บตัวคาบ้านก็ได้นะโอ้โหมันเป็นไปได้หมดเลยจริงๆแม้สกอร์จะขาดมามากคือเรื่องเข้ารอบเนี่ย เชื่อว่าวันนี้ไม่มีปัญหาสำหรับ PSV ยังไงก็ผ่านเข้ารอบแน่ๆแต่จะผ่านแบบไหนเท่านั้นแหละ ส่องพูดูแฮนดิแคปมาดูที่ว่าเจ้าทั้ง5รายเนี่ยเขามองเกมคู่นี้ เขาคาดการเกมคู่นี้ว่าอย่างไรครับปรากฏว่าพวกเขายังเชื่อ ใน PSV ครับ นะยังเชื่อใน PSV ทีมเยือนครับปรับราคาลดลงหมดเลยในช่อง PSV ปรับราคาเพิ่มขึ้น4รายในช่องเสมอ ปรับราคาเพิ่มขึ้น5รายในช่องสตวมกาวเจ้าบ้าน ในขณะที่ตัวแฮนดิแคปเป็นราคา PSV ผมเอาแพงสุดเลยครึ่งลูก ปรากฏว่าในเลทนี้เจ้าทั้ง5รายก็ยังยืนอยู่กับฝั่งทีมเยือนบอลต่อ PSV และปรับราคาเพิ่มขึ้นในฝั่งบอลรองเจ้าบ้าน สัตบกราดนะ เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ ยังเชื่อมั่นว่า PSV จะสามารถชนะได้อีกคำรบหนึ่งในเกม 2 วางใส่ต่อ PSV ครับเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่1ใน EP 2 ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ประจำค่ำคืนวันอังคาร คู่ต่อมา มาร์เซย์กับพานาธิไนกอส แข่งขันกันตอนตี 2เป็นคู่ที่แข่งขันดึกสุดละ มาร์เซย์ต่อที่1ลูก มาร์เซย์บอลฝรั่งเศสพานาธิไนกอสบอลจากกรีก แน่นอนครับว่าในเรื่องของชื่อชั้นทีมนั้นมาร์เซย์ดูดีกว่าเหนือกว่า ลงเล่นในบ้านด้วย แต่ในเรื่องผลงานครับเกมแรกเนี่ยพานาธิไนกอสเอาชนะไปได้ก่อน1-0เงื่อนไขของพานาธิไนกอสคือเกมนี้ทำยังไงก็ได้อย่าแพ้มาร์เซย์ อย่าแพ้มาร์เซย์ ในขณะที่มาร์เซย์ทำยังไงก็ได้จะต้องเอาชนะพานาธิไนกอสคืนให้ได้ เพราะนั้นโอ้โหสถานการณ์บีบด้วยกันทั้งคู่ และในราคา1ลูกนี่ก็เข้าใจได้เลยเพราะว่าเงื่อนไขมาร์เซย์ต้องชนะไง ต่อ1ลูกในฐานะทีมใหญ่เล่นในบ้าน อย่างไรก็ตามเกมคู่นี้ครับเมื่อไปส่อง พูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย วันนี้เจ้าทั้ง5รายไม่เชื่อใจมาร์เซย์นะ ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้านมาร์เซย์ ปรับราคาลดลง4จาก5รายในช่องเสมอ มองว่ามีโอกาสเสมอสูงและในช่องพานาธิไนกอสปรับราคาลดลงหมดเลยทั้ง5รายครบถ้วน เชื่อใจพานาธิไนกอส ตัวแฮนดิแคปในราคา1ลูกของมาร์เซย์ เจ้าปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบอลต่อและปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือนบอลรอง เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ยืนอยู่กับบอลรองพานาธิไนกอสครับ สวนรองพานาธิไนกอสครับเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่2ใน EP 2ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำค่ำคืนวันอังคารนี้ครับอยู่รองพานาธิไนกอสนะ เพราะนั้น EP 2 2คู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยังไง นะครับยังไงก็คือตามนี้เลย สวนรองพานาธิไนกอส แล้วก็อีกคู่หนึ่งอยู่ทีมเยือนเหมือนกัน นะอยู่ต่อ PSV อยู่ต่อ PSV อยู่รองพานานะหมายจำง่ายเพราะมัน คล้อง อักษรกันพอดีนะ PSV กับพานา เอาละก็ตามนี้ครับส่วนใครยังไม่ได้ฟัง EP 1ก็ฝากติดตามรับฟังด้วยนะ เป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันทั้งหมดทั้งมวล4คู่ครับก็ฟังกันให้ครบแล้วก็เลือกเอาชอบตัวไหนจัดไป